สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ้าน เอ บี ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง
อ้ายอยากมีหลานให้ยาย อ้ายอยากมีลูกคือคนอื่น แฟนคลับเขาก็ล้น บ้านเอบีก็ล้น ไอ้ ไอ้พยายามที่สุดแล้วแต่ว่า เฮาเฮาดวงบ่ดีบ่ หรือว่าเฮามีบุญส่ำนี้
บ่ เจ้าของอย่าคิดจั่งซั้น ขนาดเฮาพยายามมาทั้งชีวิต กว่าเฮาสิมีมื้อนี้เฮายังท่าได้เลย ถ้าเฮาพยายามอีกสักตั้งหนึ่ง ถ้าลูกของเฮาสิมาเป็นหยังคือสิบ่มี เนาะ
มื้อนี้วันพระ
อย่า
เอา แอน มีคนบอกให้ฟังว่า เมื่อวันพระ อาจสิได้ลูกก็ได้เด้
ผู้ใดว่า
เอายาเด้แล้วบอกว่าวันศีลวันพระคันอยากได้ลูกให้แอนหักดอกไม้แล้วก็นบมือขอลูกกับผัว
มื้อนี้บ่มีดอกไม้ขออย่างเดียวได้บ่
ขอจักดอก
สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา มื้อนี้วันศีลใหญ่
มือนะ
แอนกับบอย ขอเทวดาขอนางฟ้า ให้มาเป็นลูกของแอนบอยได้เด้อ
ขอลูกแฝดเด้อ
แฝดเลยเหรอ
เอา เจ้าของจึงสิได้ เมื่อยเทียเดียว
เขาสิไหวบ่นี่
ถ้าลูกแฝดต้องสองดอกเด้
อย่าว่า
เอา เอาแม่
ไม่อาบน้ำเหรอ
เอาแบบนี้ล่ะ ตัวเอง ตัวเองชอบเถื่อนๆไม่ใช่เหรอ
ใครบอก
เป็นผสมแท้
ปิดไฟ
อืม
มา ตัวเอง
อ้าว
ขยับมาหน่อย
เบาๆสิ โอ๊ย อย่าร้องแรง อย่าร้องแรง
เอ้าไม่มีใครอยู่บ้าน